วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ อุปกรณ์ที่จะไปใช้ในงานฉีดวัคซีนไข้นะครับ จากโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมมาได้นะครับ เราจะพาไปที่มอภาคนะครับ โดยรถคันนี้ครับขนของทุกอย่างครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอที่มอภาคครับ นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามางานติดตั้ง ของ อ่าไอทีนะครับ มาติดตั้งระบบ อินเทอร์เน็ตนะครับ Wi-Fi นะครับ ตอนนี้เราย้ายมาที่มหาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับถิ่นเก่าผมเองครับ นี้ตอนนี้คือพื้นที่นะครับโดยรอบนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูที่ต่างๆนะครับ ว่ามีใครบ้างเดี๋ยวตามมากันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาที่จุด อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่เป็นพี่ต้านะครับโปรแกรมเมอร์ของเรานะครับ ผม
ครับผม
อันนี้พี่ต้ามาทำอะไรครับวันนี้
ครับผม
มาทำอะไรครับพี่ต้า
วันนี้มาเตรียมจุดติดตั้งลงทะเบียนครับผม
ใช่ไหม อ่า
มากำลังเดินสายแลนกันครับตอนนี้
ครับมีพี่พี่ปรเมศนะพี่ต้อมนะครับ ผม
ครับ
นะพี่ต้อมพี่ต้อมอยู่ในมุมมืดนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ผม
อ่า
อันนี้ทีมงานนะครับทีมงานของเราคุณภาพครับ
เตรียมงานครับเตรียมงาน
อันนี้ก็เป็นพี่ปักนะครับ นี่พี่ปักนะครับ
เข้า อีห้าหนึ่งไม่ได้
สั่งงานอยู่ครับตอนนี้
เออแต่เว็บอื่นเดี๋ยวต้องเช็คอีกก่อนเดี๋ยวเดินสายมาก่อน
นี่ครับเดี๋ยวไฟ technician มานะครับ
บล็อกด้วยเหรอ
เรามาดูนะครับว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ วันนี้ที่เราจะมาใช้งานกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองหนุ่มนะครับ เป็นพี่ก๊อฟ คนดงนะครับ มีช่องของตัวเองนะครับ แต่มีคนกดไลค์กดแชร์ช่วยน้องด้วยนะครับ นี่ก็พี่หนุ่ยนะครับ พี่หนุ่ยนะครับ มาช่วยนี่คืออุปกรณ์เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟอธิบายว่านี่คืออุปกรณ์อะไรนะครับ
เอาสิพยายามบ่ใส่สาก
พี่ก๊อฟครับ
เริ่มจะอยู่ยากแล้วครับทีนี้
โอเค
โอเคครับผม
ครับ
ช่องเรายังไม่มีสปอนเซอร์เท่าไหร่นะครับก็
เดี๋ยวไปซื้อให้ครับสองขวด
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เอ็มร้อยดีกว่าพี่เอ็มร้อยดีกว่า
เต็มร้อยก็ได้ครับ อะไรก็ได้ครับ อ่าก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับนี่นะครับ เดี๋ยวพี่ก๊อฟกำลังติดตั้งแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันใช้งานเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกัน
มีวิธีใช้ใช้อย่างนี้นะครับ
ถ้าจิจ่อปานนั้นก็บ่ต้องเอามาเถอะมั้ง
เข้าอินเทอร์เน็ตได้ไหมครับเนี่ย รู้สึกว่าเมื่อกี้จะเข้าไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้วพี่ อินเทอร์เน็ต
เข้าได้แล้วนะ
ดี ไอ วาย เตอร์เน็ตเวิร์ก
สัมภาษณ์ช่างในตำนานนะครับ เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ จับต้นและจนตายก็เกิดครับผม ตอนนี้ช่างในตำนานเรากำลังมุดโต๊ะอยู่นะครับ มุดโต๊ะ มุดโต๊ะเหมือนกับเอ่อการหาเขียดนะครับ ก็คือต้องไล่ไปหาแปลวนะครับ ว่าแปลวอยู่ตรงไหน ใช่ครับ ครับ เจอแปลวเนี่ยครับเจอแล้วครับเจอแปลวแล้วนะครับครับเราจะ test สัญญาณนะครับ เราเจอสาเหตุแล้วนะครับ ก็คือสัญญาณเส้นหนึ่งสองไม่ติดนะครับ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับ ครับผมจากเครื่อง test สัญญาณนะครับ ก็คือจากแปลวมันไม่มาออกที่อ่าปลายสายนะครับผม แปลวจากสวิตช์นะครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆชาวของห้างทั้งหลายครับผมวันนี้ก็จะพามารีวิวนะครับ การเปลี่ยนระบบที่ดีที่สุดในโลกครับผม นี่เป็นการจัดงานฉีดโควิดที่ใหญ่ที่สุดใน ภาค
ว่าช่องมีมีสาระไม่มีสาระ
ตะวัน ออกเฉียงใต้เฉียงเหนืออีสานเราเนี่ยแหละครับผม เรามาดูนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ทีมงานเราแข่งขันมากเลยนะครับ เรามาดูครับคุณตาม
เที่ยวนี้เสร็จเราจะไม่กินเราจะไปส่ง
นี่ตุ้มตามนะครับคือเป็น
เป็นอะไรครับ
เป็นอะไรดีครับ ผมจำไม่ได้ครับ เป็นอะไรดี อ่าครับ เป็นคนก็ได้ครับผม น้องคือ technician ที่ดีที่สุดครับ เป็น call center นะครับ เป็นแก๊งนะครับ แก๊ง call center นะครับ หน้าเป็นๆเนี่ยแหละครับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
แก๊ง call center ครับผม อันนี้ใครครับ พี่ปักนะครับ นี่นี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทิโก้นะครับ ที่มอบเสื้อมาให้ครับ แต่ไม่ได้ให้เงินนะครับ
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์นะให้เงินด้วยนะครับ เห็นเห็นวิวนี้แล้วต้องให้เงินผมด้วยนะครับผม อันนี้ครับคุณตะ
สวัสดีครับผม
เจ้าของร้านขนมปัง handmade ที่ใหญ่ที่สุดครับ
ฝากฝากร้านสุกัญญาโฮมเมดด้วยครับผม
โอเคครับผม ช้าแต่ชัวร์นะครับ ร้านนี้ ต้องใจเย็นนะครับ จะกินอาหารร้านนี้ขนมร้านนี้นะครับ ข้างหลังเรานะครับ พี่ต้อมนะครับ ผม อันนี้พี่ต้อมนะครับ บอสใหญ่ของเรานะครับ ผม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็จะเอ่อไอ้ไม่กินครับ ติดตั้งเสร็จแล้วจะพาไปกินกาแฟนะครับ ผม อยู่ที่โรงทานวัดป่าครับผม ผมแซวเล่นนะครับ นะครับ ตอนนี้กล้องก็เป็นของผมแล้วนะครับ ทุกอย่างเป็นของผมแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> บ๊ายบายแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟไปใส่คันก็ได้ครับพี่พี่เอาไฟไป